นี่ก็เป็นเมาส์คีย์บอร์ดสำหรับการเล่นเจ้าตัวเกม Roblox บนมือถือนะครับ สามารถกดทุกปุ่มได้เลยนะ เหมือนเล่นบนคอมเลย สามารถกด combo อะไรต่างๆ ได้เลยนะครับ ดูนะ นี่นะครับ กดเข้าเลข1เลข2เข้าไปได้เลย กด Z เป็นการแบบว่าใช้ skill ได้ กด Q เป็นการ dash กด Space Bar ได้เลย ใช้งานได้ปกติเลยนะครับ ถ้าใครอยากรู้แล้วก็วิธีการเป็นยังไงไปรับชมกันเลยครับ ขั้นแรกนะครับให้ซื้อเจ้าตัวเมาส์แล้วก็คีย์บอร์ดจากโกโจโดมาก่อนนะครับ ลิงก์ซื้ออยู่ด้านล่างคำบรรยายใต้คลิป หรือตะกร้าสีเหลืองด้านล่างซ้ายมือครับ มีบริการเก็บเงินปลายทางครับ เมื่อซื้อมาแล้วนะท่านผู้ชมนะ มันจะได้เจ้าตัวเมาส์แล้วก็คีย์บอร์ดแบบนี้มาเลยนะครับเราก็จะได้ในส่วนของเจ้าตัวสายชาร์จแบบนี้มาด้วยนะ เป็นสายชาร์จ USB to Type C นะครับ เมื่อได้มาใหม่ๆนะครับ ให้เราทำการนะครับเสียบกับ power bank นะ หรือในส่วนของอะแดปเตอร์จ่ายไฟก็ได้นะครับท่านผู้ชมเพื่อที่จะทำการชาร์จให้กับเจ้าตัวเมาส์แล้วก็คีย์บอร์ดของเรานะ เราจะทำการเสียบชาร์จเข้าไปได้เลยนะครับ หน้าตาจะออกมาประมาณนี้เลยนะครับ ให้เราทำการชาร์จไว้อย่างน้อยนะครับ 3 ชั่วโมงนะ เมื่อชาร์จเสร็จแล้วนะครับ ก็ถอดเจ้าตัวสายชาร์จออกไปได้เลย เมื่อถอดเสร็จแล้วนะท่านผู้ชมนะ ให้เรามามองนะครับที่เจ้าตัวเมาส์ก่อนนะ แล้วก็พลิกมาที่ด้านหลังนะครับ จะเจอนะครับตรงนี้นะนี่ปุ่มเปิดปิดนะ ให้เราเลื่อนมาที่สวิตช์บลูทูธนะ เลื่อนมาที่สวิตช์บลูทูธรูปบลูทูธแบบนี้เลย จากนั้นนะครับ เอาเจ้าตัวโทรศัพท์มือถือของเราขึ้นมาแล้วปัดลงนะครับ แล้วก็ไปเลือกที่คำว่าบลูทูธนะ กดค้างไว้นะครับ แล้วก็ไปเลือกที่คำว่า BT 5.2 เมาส์นะครับ กดติ๊กขึ้นมา 1 ครั้ง กดติ๊กให้สิทธิ์ กดจับคู่ นี่มันก็จะทำการเชื่อมต่อเมาส์ไปที่เรียบร้อยนะครับ ส่วนต่อมานะครับเป็นเจ้าตัวคีย์บอร์ดนะ ส่วนต่อมานะครับคีย์บอร์ดนะให้เราทำการกดเปิด on ไหมนะครับ อย่างนี้เลย มันจะขึ้นไฟแบบนี้มา สามารถเปิดปิดไฟได้นะ ตรงปุ่มนี้เลย ปุ่มรูปหลอดไฟ แล้วก็สามารถที่จะเปลี่ยนสี RGB ได้นะครับ นี่ประมาณนี้เลยนะครับ จากนั้นนะครับให้เราทำการกดไปที่คำว่า Connect 1 ครั้ง จะกระพริบไฟแบบนี้ขึ้นมาสีฟ้านะครับ ให้เรานะครับทำการนะครับ จากนั้นนะครับให้เรานะครับเลื่อนลงมานะครับ หรือว่ากด refresh 1ครั้งนะในหน้าเดิม แล้วก็หาคำว่านะครับ Bluetooth Keyboard นะตรงนี้นะครับ Bluetooth Keyboard นะกดติ๊กขึ้นมาได้เลย จากนั้นนะครับกดให้สิทธิ์นะ กดจับคู่อุปกรณ์ แล้วมันจะขึ้นมาแบบนี้นะครับ เป็น Bluetooth Mouse Keyboard นะครับ แล้วก็ Bluetooth Keyboard แบบนี้ขึ้นมาเป็นเรียบร้อยแล้วนะครับ ต้องขึ้นแบบนี้นะ เชื่อมต่อทั้ง 2 อันนะ จากนั้นนะครับให้เราทำการเข้าเจ้าตัวเกม Roblox ของเรานะ วิธีการก็คือนะครับ ให้ใช้เจ้าตัวเมาส์กับคีย์บอร์ดเลยนะ นี่ใช้เมาส์กับคีย์บอร์ดเลย กดเลื่อนขึ้นไปครับ เราไปเข้าเจ้าตัวเกม Roblox ของเรานะ แนะนำว่าให้ใช้เมาส์กับคีย์บอร์ดนะ จากนั้นนะครับก็กดเลือก map พี่จะเล่น map Blox Fruits เนาะ แนะนำให้ใช้เมาส์คีย์บอร์ดในการเข้านะครับ ดูนะ กดเข้าไปได้เลยครับ พยายามใส่เมาส์ไว้นะ ใส่เมาส์ไว้เรื่อยๆนะครับ ทำแบบพี่เลยนะ แล้วก็กดเข้าไปนะครับ เลือกเข้าไปนะ จะโผล่มาแบบนี้เลยนะครับท่านผู้ชมนะ อย่างนี้เลยนะครับ มาเดี๋ยวเราจะมาสอนสำหรับการใช้งานปุ่มก่อนนะครับ W เดินหน้า S ถอยหลัง A เดินซ้าย D เดินขวานะครับ จากนั้นนะครับให้ไปที่มุมบนซ้ายมือนะ มุมบนซ้ายมือนะครับ กดติ๊กขึ้นมา 1 ครั้งนะครับ แล้วก็ไปเลือกที่คำว่า setting นะ Shift Lock ตรงนี้นะครับให้เป็น on ไว้นะ เราเลือกให้มันเป็น on ไว้ ตอนแรกมันจะเป็น off ต้องเลือกเป็น on ไว้ จากนั้นนะครับก็ปรับคำว่า Camera Sensitive ตรงนี้นะครับให้เป็น 4 ไว้เลยนะครับ กดบวกมาให้สุดเลยนะ นี่บวกมาให้สุดเลย จากนั้นกดออกเลยครับ แล้วก็เดินไปได้เลยครับ W เดินหน้า S ถอยหลัง A เดินซ้าย D เดินขวา Space Bar กระโดดนะครับ Shift นะครับ Shift Lock ก็จะเป็นเหมือนโหมดคอมเลยนะ มันจะปิดเมาส์นะครับเขาเรียกว่าเปิดปิดเมาส์นะ กด Shift จะเป็นการเปิดปิดเมาส์นี่เห็นไหม Dash กด Q นะครับ Dash กด Q นะดูนะ กด Q เป็นการ Dash นะ กดเลข1นะครับเป็นการเข้า combat นะครับแบบมือเปล่านะครับ เลข2เป็นการใช้อาวุธนะ กด Z เป็นการใช้อาวุธในการตีนะครับแบบนี้เลยนะครับ นี่ดูนะ กดคลิกซ้ายเป็นการตีนะครับนี่ใช้แค่นี้นะครับท่านผู้ชมนะ ปุ่มไม่หลอนนะครับ ปุ่มไม่หลอนชัวร์นะครับ มาเดี๋ยวเราจะมาลอง combo ดูเลยนะฮะ ฟันเลยครับ กด Z นะครับ skill ได้เลยนะครับ ดูนะผมตีได้ปกติเลยนะครับ เป็นไงล่ะ เจ๋งใช่ไหมล่ะสำหรับการใช้เมาส์แล้วก็คีย์บอร์ดในการเล่นเจ้าตัวเกม Roblox Blox Fruits นะส่วนใครนะครับต้องการซื้อนะครับ กดไปที่คำบรรยายใต้คลิปได้เลย หรือว่าคอมเมนต์ในคลิปได้เลยนะครับ ผมจะปักหมุดไว้ให้นะสำหรับลิงก์การซื้อนะครับ มีบริการเก็บเงินปลายทางด้วยครับ